สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาไหว้ เรียกอะไรอ่ะ ชื่ออะไรนะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์เขาเรียกอะไรนะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ มา มาขอพรกัน มาไหว้ใครขาดความรักนะคะ มาค่ะมา พระตรีมูรติค่ะ ทุกคน มา มาไหว้ขอพรนะคะ ใครอยากให้ความรัก สำเร็จ สำเร็จกับความรักเนาะ ความรักนะคะ เออ เนี่ยค่ะ คาถาอยู่นี่เนาะ คาถาสวดอยู่นี่เนาะ คาถาสวดอยู่นี่นะคะทุกคน มองเห็นไหมอ่ะ มองเห็นไหมคะ ไกลไปนะ อืม คาถาสวดมนต์ คาถาสวดขอพรนะคะ ใครต้องการความรัก อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใครอยากให้ความรักสำเร็จก็มาขอพรท่านได้นะ นี่นะคะ พระตรีมูรติเนาะ พระตรีมูรตินะคะ สมหวังสำเร็จสมหวังกับความรักนะคะ ถ้าใครมีคู่ครองนะคะ เฮ้ยไม่ใช่ พูดผิด ถ้าใครอยากมีคู่ครองนะคะ มาขอท่านได้นะ ท่านทำให้สำเร็จมาหลายคู่แล้วนะคะ ได้ยินมานะ ไม่ ไม่ได้ประสบกับตัวเอง ไม่ได้ประสบกับตัวเอง เดี๋ยวตรงนี้มาขอพร เดี๋ยวตรงนี้มาขอพรพระพิฆเนศนะคะ เอาคาถาไปท่องนะคะทุกคน พระพิฆเนศให้ประสบความสำเร็จในเรื่องโชคลาภนะคะ นี่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ นี่ไง ค่ะทุกคน เห็นชัดไหมอะ เราไม่ได้ใส่แว่นเราไม่เห็น เดี๋ยวขอใส่แว่นแป๊บนึง นี่ขอกับโชคลาภนะคะ ถ้าเป็นโชคลาภต้องมาท่านองค์นี้นะคะ นี่ เพราะท่านประสบให้ให้ความสำเร็จให้โชคลาภนะคะ แต่ถ้าเป็นความรักก็ต้องตรงนี้นะคะ พระตรีมูรติของเรานั่นเองนะคะ ประสบความสำเร็จ แต่นี่ในด้านโชคลาภนะคะ มาขอพร การงาน ขอพรเกี่ยวกับโชคลาภ ขอพรเกี่ยวกับการงานเนาะ ใช่ ถ้าอยากสำเร็จก็มาขอพรจากท่านได้นะคะทุกคน ของเส้นเยอะมากเหมือนกันนะ เส้นเต็มเลย คนที่เขาบนสำเร็จอะ เขาก็จะเอาของมาเซ่นเนาะ แต่เราเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบขอ ไม่ค่อยชอบที่จะแบบบนบานศาลกล่าว เราปล่อยไปตาม ยถากรรม ปล่อยไปตามยถากรรมของเราเองนะคะ ตามโชควาสนาของเราที่ท่านให้มาตั้งแต่เกิดนะคะ ไม่เคยขออะไรเพิ่มเติมนอกจากนี้นะคะ ปล่อยไปตามยถากรรม อธิษฐานในใจได้ไหมอะท่านจ๋า ขอลูกอธิษฐานในใจได้ไหม ขอให้ลูกเนาะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนขอพรจากท่านได้นะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ใครที่ตกงานอยู่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ ขอให้ได้งานทำนะ ใครที่ยังไม่มีโชคลาภงวดที่จะมาถึงนี้ก็ขอพรเอานะคะ เผื่อมีโชคลาภถูกรางวัลที่หนึ่งนะ แต่ท่านดังในเรื่องโชคลาภจริงนะคะ พระพิฆเนศเนี่ย ทุกคน ไม่แน่นะ เราเดินออกไปอาจจะมีคนมายื่นลอตเตอรี่ให้เราก็ได้ เนาะ ดีไหมอ่ะ เนี่ยค่ะ ขอพรได้เลยนะคะทุกคน อย่าขอผิดที่ล่ะ ตรงนี้คือโชคลาภแล้วก็หน้าที่การงานนะคะ ใครตกงานอยู่ก็มาขอนะคะ ใครอยากมีงานการทำก็มาขอท่านได้นะคะ แล้วก็โชคลาภนะคะ อยากมีโชคมีลาภมาขอท่านได้นะคะ พระพิฆเนศนะคะ วันนี้ออกมาแต่เช้า หนีงานมาค่ะ เพราะฝนตกทำอะไรไม่ได้ นะทุกคน มองเห็นกันชัดไหมคะทุกคน คาถาบูชาพระปุตรีมูรติ พระพิฆเนศนะคะ ขอโชคขอลาภนะคะ คนที่อยู่ไกลๆนะคะ ขอโชคขอลาภท่านได้นะ แล้วก็เรื่องการงานด้วยนะคะ จะสำเร็จนะคะทุกคน แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ